ก็สวัสดีครับพบผม Trader Marker นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกราฟเทคนิคของตัวเหรียญ NEAR นะครับ NEAR ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จุดเส้นสีน้ำเงินเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของเทรนด์ใหญ่ที่ผ่านมาเลยนะครับ มันก็คือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของมันนี่เอง โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ เส้นแนวนอนที่เป็นสีฟ้าเนี่ย มันจะเป็นจุดยอด ผมให้เป็นจุดเขาเรียกจุดยอดเลยนะครับ จุดสูงสุดของตัวแต่ละจุดนะครับ โอเค 1 2โอเค เดี๋ยวเราหยุดตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็เหมือนเดิมแล้วครับ ไม่ใช่ 1 2 3 สัตว์แต่จะว่านับ 1 2 3 ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค มันลงมาขนาดนี้เนี่ย แน่นอนครับว่า ลงมาเกิน 78.6% เผลอๆเนี่ยเกิน 81% อีกนะครับ ตรงเนี้ยเหมือนกันเลยครับ มันคือ A ครับ แน่นอนครับ เมื่อเป็น correction ที่มันลงมาเนี่ย สิ่งที่มันลงมาต่อมาก็คือ B ใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นไป C โอเค เราก็เขียนต่อเลย ไอ้ส่วน sub ย่อยที่มันอยู่หลังก่อน A ก่อน B เนี่ยนะครับ ก็ผมดูมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่พูดในนี้นะครับ มันจะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปฝึกดูกันเองนะครับ โอเค เหรียญ B อยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยพอ B อยู่ตรงนี้เนี่ย ขึ้น C เนี่ยจะต้องไปอยู่ในราวๆ100กว่าเนี่ย127 127.2%นะครับ หรือไม่ก็ 161.8% ของตัว B นะครับ นี่ครับ B ปุ๊บปุ๊บความยาว B ไปที่เท่าไหร่อยู่ราว 161.8% นะครับ โอเคครับ แต่เรามีค่าคลาดเคลื่อนบ้างก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเป๊ะๆขนาดนั้นหรอกครับ ทีนี้เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมเคยพูดกล่าวมานะครับจำได้ไหมครับ X W X Y ใช่ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เป็น มันเป็น correction ที่มันสลับกันไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันผันผวนแรงด้วยนะครับ ผมว่ามันเลยไม่ได้เป็นแบบเทรนอะไรขนาดนั้น แต่ผมก็จะไม่นับ wave ให้มันย่อยให้ดูนะครับ เพราะว่าปวดหัวตายครับ ใช้กราฟรายวันเนี่ย ผมว่าแม่นกว่าแล้วก็โอเคกว่าแน่นอนครับ แน่นอนครับว่าตรงนี้เนี่ย มันก็คงไม่ใช่ขึ้น C C เนี่ยไม่ใช่1นะครับ ไม่ใช่1 2 3 4อย่างนี้นะครับผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์แล้วก็มาโต้แย้งกันได้นะครับ จะได้เป็นความรู้ของผมด้วย ลงมาอย่างที่ผมบอก W X Y แน่นอนครับ ตรงนี้เป็น W ครับ W ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็น X ครับ และแน่นอนอย่างที่สุดเลย ตรงนี้ก็กลายเป็น Y ครับ โอเค ถ้าคลิปที่แล้วที่เราดูคาร์โดโนกัน W X Y จำได้กันไหมครับ Correction ทั้งหมดครับลากลงมาลากมา จาก C ไป A อาจจะมีค่าเครื่องบ้างนะครับ เราก็มาจุดสิ้นสุดของ Y นะครับคลื่น A เนี่ยจะไปที่ 61.8% นะครับหรือไม่ก็ 100% ของตัวคลื่นทั้งหมดนะครับแต่แน่นอนครับว่า เนี่ยคือ 161.8% ก็คือราคานี้ใช่ไหมครับ15 บาท15 บาทเนี่ยควรขายนะครับ ในความเป็นจริงแล้วและผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งผมซื้อไว้9 บาท เอ้ยไม่ใช่9 บาทนะครับ 9.88 ดอลลาร์นะครับแต่ผมขายไม่ทันนะครับตอนนี้ก็ จากกำไร 80% กลายเป็นติดดอย สุดยอด สุดจะยอดเลยนะครับ โอเค แต่มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรโอเคตรงนี้ก็จะกลายเป็น A นะครับ ตรงนี้จะเป็น A อีกขาหนึ่งและที่เหลือสุดท้ายเนี่ยมันจะลง B นะครับ B นี่คือ นี่นะครับ อ๋อสายตาเริ่มพร่ามัวนะครับ ขึ้น A ลง B นะครับ B เนี่ย ถ้านับจากปลาย A เนี่ยครับมันลงมาเกิน 61.8% แน่นอนครับ สุดท้ายเนี่ย 78.6% นะครับเป็นด่านแรกอ้าว ผมนี่ปวดหัวเลยวะ โอเค 78.5% เป็นด่านแรก ลิ้นพันกันหมดแล้วนะครับ โอเคครับ เป็นด่านแรกนะครับด่านแรกและสุดท้ายเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของ A เลยครับตรงนี้นะครับไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ Y จุดเริ่มต้นของ A อยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดรับที่เต็มที่เลยนะครับอยู่ที่จุดเริ่มต้นของ A ก็คือจุดนี้เป็นจุด B จุด 78.78 ของตัวคลื่น A นะครับ โอเคเพราะว่ามันหลุดมาหมดแล้วครับ แต่ผมว่ามีแนวโน้มที่จะไปอันนี้มากกว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็น A B ลงมาต่อเสร็จปุ๊บต่อไปขึ้น C ที่มันจะขึ้นต่อไปนะครับ มันก็ต้องไปอยู่ในราวๆ กลับไปที่จุดเริ่มต้นจุดยอดของ A ครับ เนี่ยครับเป้าหมายขายก็คือยอดเดิมเลยนะครับแต่แน่นอนครับว่าในระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องมีจุดระวังไว้บ้างนะครับเนี่ยครับจุดระวังคือเส้นนี้ครับ 61.8% เหมือนเดิมเลยครับมันจะวนๆอยู่เลขประมาณนี้แหละครับแล้วก็ 78% คือเส้นนี้ สังเกตดูนะครับว่า แต่ละเส้นเนี่ยมีความสอดคล้องกันเลยนะครับ อันนี้ก็ ถ้าปลอดภัยหน่อยก็เลื่อนลงมาตรงจุดปลาย x นะครับ แล้วก็เส้นระวังที่สุดอย่างที่สุดเลยก็คือ 38.2% นะครับว่ามันจะเป็นตัว ยืนยันได้หรือเปล่าว่ามันจะขึ้นไปได้ โอเคสุดท้ายสรุปนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงมาประมาณ B นะครับก็จัดสรรเงินปันส่วนนะครับแบ่งเข้าไปซื้อนะครับ 8.66 ดอลลาร์1ราคาแล้วก็ตรงนี้ถือว่าเป็นฐาน A นะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับได้เหมือนกันก็เป็น 7.47 ดอลลาร์แล้วก็ all in เนี่ย 6.67 ดอลลาร์นะครับก็ไปแบ่งสัดส่วนเงินให้มันดีสุดท้ายเนี่ยเส้นแนวรับที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็กลับไปเป็นแนวต้านแล้วก็จะมีแนวต้านเพิ่มขึ้นมาอย่างที่เห็นในคลิปนะครับโอเคครับก็จบไปแล้วครับเนี่ยนะครับก็ ขายไม่ทันครับ ผมก็คงต้องรอถัวไปอีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอาเงินในกำไรในหุ้นมาถัวก็ได้นะครับ โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ การเก็งกำไรและการลงทุนเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนและในการตัดสินใจ แน่นอนครับ ความเสี่ยงที่มีมากกว่าการลงทุนนั่นก็คือ การที่เราไม่ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะนำมาลงทุนนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ